สวัสดีครับ พี่กรณ์จะเป็น วันนี้มาสวนม่อนใหญ่นะครับสวนทุเรียน ในจังหวัดน่าน ติดกับตัวเมืองครับ เส้นบายพาสนะครับ ทะลุไปปังค่าครับสนามบินก็ใกล้ๆนะครับ มาสวนที่นี่ถ้าเครื่องบินขึ้นนะครับก็จะเห็นนะครับมาดูกันครับ โอ้โห ตัวนี้มีลูกเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ติดเยอะๆนะครับ ลูกแรกของสวนนะครับ รอมา5 ปี 9 เดือนครับ
ทางไหนกวางล่ะ
ดูตาของเขาครับ
ตาเริ่มมานี่แล้ว ดูขั้วมันบวมแล้วนะ ขั้วข้างบนน่ะ
รู้สึกว่าตาปิงเริ่มยุบ อันนี้ก็ไม่ค่อยเก่งทุเรียนนะครับเดาๆเอานะครับ <laughs>
กี่กิโล
โอ้
คิดว่ากี่กิโลครับ
ประมาณ5 กิโลครับ
น่าจะได้อยู่นะแค่นี้วันก่อนที่ร่วงแค่นี้8 ขีดอ่ะ
ผมว่า5 กิโลภูมันสวยครับดู เนี่ย
มันไม่เต็มภูมันมีสัก4 ภูถ้าสวยจริงๆต้อง5 ภูเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มันทำลูกแรกแต่ไอ้พวกนี้ตูดลิงทั้งหมดเลย ต้นนี้มันไม่ค่อยสวย ต้นนี้มันเป็นตูดลิงแต่มันออกไงเราก็เอาไว้กิน
สุดยอดเหมือนกันนะครับมีลูกแรกครับลูกหนึ่งลูกสองลูกสามครับ ถึงสิ้นปีเลยนะครับเนี่ย สวยมากเลย
เดือนมิถุนานู่นแหละจะได้กิน
เดือนมิถุนาโอ้โห
ตอนนี้งาม ต้นนี้
ต้นนี้สวยมากครับภู
ภู5เลย เกรด A แล้วนะเนี่ย
ห้า ภูห้านะครับเพิ่งรดน้ำเสร็จนะครับเนี่ยชุ่มๆอยู่ครับเนี่ย
ใช่เพิ่งรดน้ำเสร็จ
โอ้โหต้อง
โคนต้นยัง ดูโคนต้น
บนต้นนะครับ
เดี๋ยวต้องตัดอยู่ครับตัดหญ้าอยู่
ก็ดีเหมือนกันนะแบบนี้ให้ชุ่มโอ้ต้นนี้นะครับ ติดเยอะเลย ว้าว
นี่แหละที่ถ่ายรูปอ่ะ
อันนี้เกรดส่งออกนะครับ
ใหญ่เลยนะเนี่ยขนาดอยู่ด้วยกันสี่แล้วล่ะ
สุดยอดนะครับ เกรดส่งออกครับส่งออกจากสวนนะครับ <laughs> ท่านใดจองไว้นะครับ
จองเต็มหมดแล้ว
จองเต็มหมดแล้วครับปีนี้ติด
เมียปีดอนกับจองว่ะ
ผมก็จองนะครับลูกไหนไม่รู้ครับ สงสัยลูกนี้นะครับ <laughs> คุณน้อย
เสียงดังรอบสวน
ข้างบนก็มีนะครับ
จิมีไข่กล้าเข้ามาน่ะเขาบอกเขาว่าบ่เปิดเดี๋ยวพุ่นเนาะตัดแหมสัก 4-5 วันพุ่นเนาะ
ตอนนี้เราปิดอยู่นะครับสวนนะครับเราไม่เปิดนะครับ
อันนี้พิเศษครับเพราะว่ามาตลอดครับ
อันนี้มาเที่ยวการส่วนตัวครับมาช่วยกันดูแลนะครับ สวนที่นี่
นี่มี อันนี้มี3ลูกครับ
อันนี้3ลูกปีหน้าน่าจะ30ลูกนะครับ
สาธุ กิ่งใหญ่เลย
สุดยอดเลยครับ อันนี้ก็
ต้นนี้เนี่ยร่วงไปหมดเลย นี่ไงนี่อีกต้นหนึ่ง ยังไม่ได้ดู โอ้โหนี่ลูก
ต้นนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับข้างบนอ่ะ รู้สึกว่าลูกข้างล่าง จะใหญ่ครับปกติทุเรียนเขาต้อง ตัดข้างบนมาข้างล่างใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เท่าที่เขาบอกกันมานะครับผมว่า
<laughs> ศึกษาก่อน แต่เต้น่า ได้กลิ่นมาได้กะอันนี้มาได้นะ
เขาบอกว่าให้ตัดข้างบนลงมาหาข้างล่างข้างล่างมันจะหนุ่มนะครับ
พูดแต่ว่าลูกที่อยู่ปลายกิ่งนะจะอร่อยกว่าลูกที่อยู่โคนกิ่ง
ก็แน่นอนครับเพราะว่าข้างบนมันแก่กว่าครับข้างล่างมันจะอ่อน
ปลายกิ่งปลายกิ่งคือปลายตรงนี้
อ๋อนึกว่าปลายข้างบน
นี่อันนี้ลูกอันนี้ต้นนี้ เป็นต้นที่หวังมากแต่ได้แค่3ลูกเพราะแตกใบอ่อน
จริงๆครับเดี๋ยว
อันนี้มันแตกรอบ2แล้วนะเนี่ย
ครับ
ใบอ่อนรอบ2ก็ใบอ่อนอยู่ใบอยู่ประมาณ60วัน นี่รอบ2มาอีกแล้ว แต่ไม่กลัวแล้ว สวยเลยใบเขียวสวยเลย
แต่ปีหน้าคงจะติดเยอะต้นนี้ ต้นแห่งความหวังนะครับ มาดูริมสวนนะครับ โอ้โห
นี่อีกต้นหนึ่งที่ติด10กว่าลูกเหมือนกัน
ต้นนี้ก็ติดเยอะนะครับ
แต่ไม่ค่อยสวย
ภูก็สวย
สวยบางลูกนี่ ภูนี้ พูนี้สวยครับ
ผมว่าลูกนี้สวยกว่า นี่
อันนี้ ลูกใหญ่เดี๋ยวไปดู เข้าไปข้างในสิพี่ดอน
นี่ครับท่านผู้ชม ดูครับ ว้าวทุเรียนเมืองน่านนะครับ
ที่จริงจะถ่าย เดี๋ยวค่อยมาถ่าย ภาพนิ่ง
ยอดเลยครับเนี่ย หกหลบ
ไหน
เป็นมาเทียบ
อันนี้แกนอันนี้เป็นทุเรียนป่า
ไม่เทียบอ่ะ
ทุเรียนป่ามาจากเบตง เอาไว้ เสียบยอดหรือเอาไว้ เขาเรียกว่าเอาไว้ทำต้นคู่แต่ต้องปลูกใหม่
หรือว่าพันธุ์พื้นเมือง
เอาไว้เป็นขา เป็นพันธุ์พื้นเมือง
ปีนี้คงไม่ได้ลงแล้วอะโวคาโด
ลงอยู่ข้างบ้านนี่ละ
เห็นมา2 ปีแล้ว
ลงอยู่ข้างบ้านนี่ละ
อ่ะวันนี้เราจะต้มยำไก่ครับได้ปีแล้ว
ยื้อบะตึง
ต้มยำไก่กันดีไหม อยาก หักไปแล้วอ่ะ
ฮักกะ บ่มีบันได ยื้อบะตึงครับ คนมาแอลยื้อบะตึง
กระโดดถึงอยู่ครับ เดี๋ยวให้น้องออกสุดๆ
เมื่อกี้ลูกสองลูกเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วมันตัดเนาะจะเอาให้ใครนะครับเมื่อกี้
ให้พี่พีครับ
พีบังค่าแล้วครับ
เมื่อ พี่ปังข้าวครับ พี่พีสุดหล่อนะครับ
ขึ้นมาที่นี่โดนหมากัดใช่ไหม
เขามากัน ไม่มีใครโดนตัวเองมาโดน
โดนหมาคบไปโรงพยาบาลเนี่ย <laughs> บอกพ่อมแล้วมาไม้ผมเลยว่ะ
ถ้าจะมาผมต้องไปรับตลอด นะครับพี่พีปังค่านะครับ
อันนี้พ่อเลี้ยงดอนนะครับร้านชาอะไรนะครับ
เสียดายมากเลย ฮะ
ชาอะไรนะครับ
เอาชายูนาครับยูนาชานมไต้หวันครับ
อยู่นานหรืออยู่นา
ยูนาครับ
อยู่นาก็
ครับยูนาชานมไต้หวันครับ
อยู่
สนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อได้เลยนะครับ
เนี่ยมาตั้งมันใหญ่นี่นี่
ครับ
ปืนเก้าอันนี้นี่เนาะ
ราคากันเองนะครับเดี๋ยวอนาคตนะครับอาจจะมาตั้งสาขาที่ม่อนใหญ่นะครับ
วันนอปืนเก้า
ใต้ต้นประดู่นะครับ
เก้าดูฮะเนาะมาเนี่ย
แน่นอนเลยครับ
มาตอน
เดี๋ยวเราจะทำอะไรอีกหลายอย่างในสวน
ตั้งวงดนตรีอ่ะ
รอโควิดหายก่อนครับงานนี้
มี percussion เนี่ยมีดนตรีสดเล่นเนี่ย
อันนี้นะครับแต่คนอยากเล่นน้ำมากกว่าครับร้อน
โอ้น้ำบ่ค่อยอันนี้ น้ำสนิมยังมานี่อยู่ สายยางอยู่ปุ่น อันนี้ต้น ไอ้พวกนี้เป็นต้นที่ปลูกทีหลัง นี่นะนี่ปลูกทีหลังนี่
วันรอไปอีกสัก 2 ปี
2-3 ปีอยู่
3 ปีครับ บางที่ก็บอกว่า3 ปีครึ่งติด
ก็ให้เขาไปก่อนไม่เป็นไรเรา
ครับสภาพภูมิอากาศ
มันติด
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับดิน
มันไม่เหมือนกัน
ตรงนี้เป็นเขานะครับ
เรา
ไม่ใช่ที่ราบลุ่มนะครับระบบน้ำอะไร อากาศนะครับ เป็นปัจจัยอยู่นะครับแต่ถ้าติดได้นี่สุดยอดแล้วครับใกล้ในตัวเมืองครับ
อันนี้มันเป็นภาคเหนือด้วย
ใช่ครับ
อากาศมันเย็นเย็นกว่าภาคใต้ภาคตะวันออก
ภาคใต้ภาคตะวันออกนี่มักจะมีฝนมาตลอดใช่ไหมเนาะ
แม่น
ของเราถ้าฝนหมดคือหมดนะครับทางเหนือนะครับ
ปิดได้หัวนี้ปิดน้ำได้ เดี๋ยวจะใส่ไว้ทุกต้นเพราะว่า ตอนที่เรา ลดน้ำอ่ะ บางช่วงที่ว่ากักน้ำก็มี ไอ้ต้นเล็กๆก็ยังได้อยู่ไอ้ต้นใหญ่ๆมันก็จะกักน้ำช่วงที่ออกดอกอ่ะ
ครับ หอมท้องมั้งวะ
หอมทองไหนไปดูสองห้อยของนายพีหน่อยดิสองห้อยอยู่ไหนนะ นี่ไงนี่ไง
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับ นี่ครับลูก สองลูกนี้ครับ
<laughs>
พี่พีนะครับ บ้านวังค่านะครับ มือกีตาร์นะครับชอบนะครับ จองแล้วครับ
จุดสองห้อยใช่ไหมครับ
สองห้อยเลยครับเนี่ย น้ำหนักดีมาก มาอีกรอบหนึ่งครับรอบบ่าย
เมื่อกี้ มาแก้ตัว
มาแค่ตัว
เมื่อกี้ มันร้อน
ร้อนมากครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้นะครับ
นี่
วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีคนมาเที่ยวสวนที่ม่อนใหญ่น่านนะครับก็ขอขอบคุณไว้ด้วยสำหรับการติดตามนะครับเป็นช่องใหม่ของผมนะครับที่ใช้ช่องเพื่อการเกษตรโดยตรงเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับช่องเนมธราดลขัดเงางามเกษตรกรออนกราวด์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามไว้เยอะๆนะครับแล้วจะ นำสิ่งดีๆนำมาเสนอกับคุณผู้ชมได้รับชมเกี่ยวกับเกษตรล้วนๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ